สวัสดีครับวันนี้ครัวคุณต้อมจะเสนอเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ วัตถุดิบในการทำกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ มีดังต่อไปนี้นะครับผม กุ้งกุลาดำตัวใหญ่มากครึ่งกิโลกรัมครับ500 กรัมนะครับ ตามมาด้วยกระเทียมบุบ ต้นหอมผักชีรากผักชีคื่นฉ่ายนะครับผม ตามมาด้วยวุ้นเส้นนะครับขาดไม่ได้คือหมูติดมัน ขิงแล้วก็พริกไทยดำน้ำซุปนะครับน้ำซุปก็ประกอบไปด้วยนะครับ ตาม หัวข้อเบื้องต้นเลยนะครับผมเราจะมาเริ่มวิธีทำกันเลย วันนี้กุ้งตัวใหญ่ เราต้องใช้หม้อใหญ่ๆนะครับในการทำมันถึงจะพอปริมาณกันนะครับเริ่มต้นในการเทขิงใส่ลงไปเลย ตามมาด้วยหมูติดมันของอร่อยนะครับ ตามมาด้วยพริกไทยดำ หอมมากเลยครับ ขนาดยังไม่เสร็จยังหอมเลย ต่อมากระเทียมบุบ กระเทียมบุบครับผม ตามไปด้วย ติดเตาแก๊สเลยนะครับเปิดเตาแก๊สเลย รอสักครู่นะครับให้ไฟร้อนก่อน ติดเตาแก๊สเรียบร้อย ผัดเครื่องเทศให้หอมก่อนนะครับ ทำการผัดเครื่องเทศให้หอมนะครับ ให้กลิ่นหอมออกยั่วยวนมากเลยน้ำลายไหล ขนาดยังไม่เสร็จนะครับอยากให้ผู้ชม ได้กลิ่นมากเลยนะครับ เครื่องเทศหอมแล้วตามด้วยกุ้งตัวใหญ่ลงไปนะครับกุ้งกุลาดำใส่เข้าไปเลย เสร็จนะครับ ตามด้วยน้ำซุปครับผม น้ำซุปของเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ3 ทัพพีก่อนนะครับ3 ทัพพี4 ทัพพีก่อนนะครับ ตามมาด้วย วุ้นเส้นครับผม ใส่เข้าไปเลยนะครับวุ้นเส้นนะครับ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ตามด้วยน้ำซุปอีกครั้งหนึ่งนะครับใส่เข้าไปให้หมดเลย ใส่เข้าไปให้หมดเลยนะครับ รอให้ไฟมันร้อนสักครู่ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้เลยนะครับ รอประมาณ10 นาที เพื่อให้มันร้อนนะครับ10 นาทีผ่านไปนะครับ เปิดดูนะครับ น่ากินจังเลย หอมมาก คนสักครู่นะครับ คนสักครู่นะครับหอมมากเลยครับ อยากให้ท่านผู้ชม ได้กลิ่นมากเลยครับ วันนี้หอมจริงๆ กุ้งตัวใหญ่ๆ หอมมาก การันตีความอร่อยได้เลยครับ เพราะกุ้งมันตัวใหญ่สดมากๆ สดมากๆครับ ให้มัน ร้อนๆนะครับผม คนเข้าไปหน่อย โอเค แล้วก็ปิดฝา ไว้อีกสัก5 นาทีครับ ก็จะใช้ได้เลย5 นาทีผ่านไป เปิดขึ้นดู โอ้โห น่ากินมากเลยครับ ติดตามไปด้วย คื่นฉ่ายครับผม คื่นฉ่ายแล้วก็ต้นหอม ผักชีครับ อบเข้าไปอีกรอบหนึ่ง เพื่อจะได้กลิ่นหอมนะครับ รออีก3 นาทีถึง5 นาทีครับ5 นาทีผ่านไปเรียบร้อยครับผมเรามาดูกัน โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ กุ้งตัวใหญ่สุกเรียบร้อย เราก็ปิดแก๊สนะครับ พร้อมที่จะเสิร์ฟขึ้นโต๊ะได้เลยนะครับ เรามาลองชิมกัน กุ้งตัวใหญ่จัดจานได้เลยครับ กุ้งตัวใหญ่ๆตักใส่จานก่อนนะครับผม สักครู่เราจะให้ตากล้องชิมดูนะครับ ตากล้องของเรา ตากล้องน้ำลายไหลมากเลยตอนนี้ น่ากินมาก โอ้โห เทออกมาหอมมากเลย ตากล้องแบบ กลืนน้ำลายแล้วนะครับผม เมนูเราวันนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะครับ ลองไปทำตามกันดูนะครับ เราก็จะได้กุ้งอบวุ้นเส้นที่หอมอร่อย นะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะให้ตากล้องชิมก่อนนะครับผม เพราะว่ามันหอมมากเลย ตากล้องมองน้ำลายไหล มากครับตอนนี้ หอมมากๆเลย นะครับ กุ้งตัวใหญ่ๆน่ากินมาก ครับจัด เดี๋ยวเราจะให้ตากล้องชิมดูนะครับผม โอ้ยน่ากินมากเลย อ้าวลองตากล้องบอกว่าอร่อยมาก พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะครับผม ก็ฝากนะครับวันนี้เราก็ฝาก เมนูกุ้งอบวุ้นเส้นให้ท่านผู้ชม ได้ทดลองทำตามดูนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ในครัวคุณต้อมนะครับช่องครัวคุณต้อมครับผม ขอบพระคุณมากครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ